ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดใช้งานตัว Cloud Save นะครับ ในตัว Epic Games นะครับสำหรับท่านใดที่เล่นผ่านเกม เล่นเกมผ่านตัว Epic Games อยู่นะครับ วันนี้ผมมีวิธีการมาเปิด Cloud Save นะครับกรณีคุณอาจจะไม่ได้เปิดไว้นะนะครับ วิธีการให้คุณเรียกตัว Epic Games ขึ้นมานะครับพอเรียกขึ้นมาเสร็จคุณจะเห็นหน้าต่างอย่างเงี้ยนะ คราวนี้ให้คุณมาดูที่ตัวเนี้ย ตัวชื่อคุณบางทีมันจะเป็นรูปเป็นอะไรคุณเนี่ยนะครับ คุณคลิกมาที่นี่คำว่าการตั้งค่านะครับ ในกรณีนี้มันเป็นภาษาไทยนะ ถ้าคุณ ใช้ตัวเนี้ยเขาเป็นภาษาอังกฤษคุณก็ไล่ดูก็ได้มันจะตรงกันพอดีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกอะไรเงี้ยนะคุณไล่ดูมันจะอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับตัวที่เจ็ดนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ประมาณ Open Cloud Save อะไรประมาณอย่างนั้นนะ แต่ในที่นี้มันจะเปิดใช้งานการบันทึกบนคลาวด์นะครับ ถ้าปิดอยู่ให้ เอาเมาส์มาคลิกให้เป็นเครื่องหมายถูกอย่างนี้ แค่นี้ก็จบเรียบร้อยนะครับ คือต้องอธิบายนิดนึงนะตัว Epic Game นะเขาจะมีฟี ฟีเจอร์ตัว Cloud Save อยู่นะครับ ซึ่งคุณสามารถสำรองข้อมูลที่บันทึกไว้ได้นะ ฟีเจอร์ดังกล่าวเขาจะสำรองความคืบหน้าของเกมที่คุณเล่นไว้นะ จะบันทึกไปยังคลาวด์ออนไลน์ของตัว Epic โดยอัตโนมัตินะ จากนั้นความคืบหน้าเวลาคุณเล่นเล่นเกมทั้งหมดอ่ะ มันจะถูกรักษาไว้นะครับ กรณีคุณอาจจะอยากเล่นต่อจากจุดที่ เล่นค้างไว้หลังจาก ลบเกมแล้วก็ติดตั้งใหม่อีกครั้งนะ คุณสามารถเปิดใช้งานฟีเจอร์ Cloud Save นั้นใน Epic Game นะครับ โดยวิธีที่ผมสอนเมื่อข้างต้นเนี่ย แล้วก็คราวนี้ บางท่านอาจจะสงสัยอ่ะ มันจะมีผมทดสอบแบบบางเกมอ่ะ มันจะไม่รองรับ Cloud Save ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน ถ้าผมไม่ได้มาทำคลิปให้คุณดู ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าบางเกมมันไม่รองรับนะ แล้วก็ยังไม่เคยลองนะว่าลบแล้ว โหลดใหม่มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเซฟ มันจะอยู่หรือเปล่า แต่ว่ามันไม่มีคลาวด์นะครับ ในที่นี้วิธีการเช็คว่าเกมของเราอ่ะ มันจะมี Cloud Save ไม่มีนะ ให้คุณมาดูที่คำว่า Library นะครับ คราวนี้ <coughs> มันจะเช็คได้เฉพาะเกมที่คุณติดตั้งไว้แล้วนะ เกมที่คุณยังไม่ติดตั้งอ่ะ มันยังเช็คไม่ได้ คุณต้องติดตั้งก่อนนะครับ คราวนี้ วิธีการเช็คอ่ะ ให้คุณมาดูที่ตัวนี้ ให้คุณเอาเมาส์มาวางคลิกขวา คลิกขวาเสร็จมาที่คำว่าจัดการนะครับ เนี่ยในอย่างเงี้ย Midnight Ghost Hunt เนี่ย มันไม่มี Cloud Save นะครับ มันไม่มี ผมก็ยังไม่เคยลองนะ ถ้าลบไว้ แล้วก็ติดตั้งใหม่ มันจะยังอยู่ที่เดิมไหมนะครับผมอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะลองทดสอบดูโดยการถอนการติดตั้ง แล้วก็ติดตั้งใหม่ จะดูว่าอยากรู้เหมือนกันว่ามันไอ้ save มันจะอยู่ที่เดิมไหมนะครับเอาปิด คราวนี้จะมาดูเกมที่มันมี Cloud Save นะเอาคุณไล่ดูเลยที่คุณติดตั้งไว้อันไหนมี cloud นะ เอามาที่คำว่าจัดการ อย่างอันนี้เห็นไหม God of War เนี่ย การบันทึกบน cloud นะ sync ล่าสุดเนี่ยมันจะบอก วันเดือนปีแล้วก็เวลานะ sync ล่าสุดเมื่อไหร่นะ แล้วก็ถ้าอยากจะ sync ข้อมูลตรงนี้ก็คลิกตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เปิดอยู่ไม่ต้องไปปิดนะ แนะนำให้เปิดไว้ตลอดดีกว่านะครับ เอาคราวนี้มาดูที่ Dead Island นะครับสอง Dead Island สอง อะไรเนี่ย ผมเพิ่งทราบเหมือนกันนะว่ามันไม่มีข่าว นี่มาดู ถ้าผมไม่ทำคลิปให้คุณ ดูนะ ผมไม่รู้เลยจริงๆนะ นี่ไม่มีข่าวนะครับ ไม่มีข่าว มาดูที่ Evil Dead ไม่มีเหมือนกันนะ Dead Island เอ้ยไม่ใช่ Dying Light นะ อันนี้มีข่าวอยู่ แล้วคราวนี้พอไม่มีข่าวจะทำไง เกิดว่าคุณอยากจะลบ เกิดฮาร์ดดิสก์มันเต็มมาอยากจะลบแล้วค่อยติดตั้งทีหลังอะ วิธีที่ เพื่อยังไงเผื่อว่ามันไม่เซฟไว้ วิธีการนะ ให้คุณมาก่อนที่คุณจะลบเกมอะนะครับ ให้คุณมาดูที่ตัวนี้ มาคลิกขวาก่อนนะครับ แล้วก็ มาที่คำว่าจัดการ จัดการเสร็จนะ ผมไปดูในเว็บไซต์ฝรั่งมานะว่าเขาเขาทำยังไงกันนะครับ คราวนี้เอาเอาใหม่นะ สมมุติเป็น Dead Dead Island สองเนี่ยนะ มาที่จัดการ แล้วก็ มาที่ตัวนี้ การติดตั้งนะ คุณจะเห็นเนี่ย เปิดตำแหน่งที่ติดตั้ง คลิกเลยนะครับ คุณจะเจอเนี่ยตัวไฟล์เกมนะ คราวนี้จะทำไงอ่ะ เกิดคุณอยากจะถอนการติดตั้งก่อนถอนการติดตั้งนะ ให้คุณเข้ามาที่ตรงนี้ก่อนนะ แบบที่ผมทำนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่ Copy เลยนะครับ แล้วคุณก็ไปสร้าง ไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ อีกที่หนึ่งอ่ะ คุณก็เอา ไฟล์ที่คุณ Copy ที่คุณเซฟไว้เนี่ย ไปวางนะครับ ทำสำเนาไว้อีกชุดนะครับ ทำสำเนาไว้อีกชุด คราวนี้ สมมุติคุณถอนไปแล้ว ถอนการติดตั้งเกมไปแล้วนะ ถอนเสร็จ คุณติดตั้งใหม่นะครับ คุณก็กลับมาที่ตรงนี้เหมือนเดิม สมมุติคราวนี้คุณติดตั้งใหม่แล้วนะ สมมุติว่าเป็นเกมนี้ติดตั้งใหม่ นะครับ ให้คุณลองเล่นดูก่อนว่ามันเซฟมันอยู่ที่เดิมไหมนะครับ มันอยู่ที่เดิม ที่คุณเคยเล่นก่อนคุณจะ ลบไหม แต่ถ้ามันไม่อยู่ที่เดิมมาเริ่มต้นใหม่หมดนะ วิธีการนะให้คุณมาทำเหมือนเดิม คลิกขวา แล้วก็มาที่ตัวจัดการ มาที่ตัวนี้นะครับ ให้คุณเข้ามาหน้าเนี่ย มันจะมีไฟล์อะไรก็แล้วแต่นะ ให้คุณลบไปเลยนะครับ ลบให้หมด แล้วคุณก็ไปเอาตัวไฟล์ที่คุณสำรองไว้แบบที่ผมสอนเมื่อสักครู่ เอามาวางลงไปเลยนะครับ แล้วก็ พอวางลงไปเสร็จนะ คราวนี้ ให้คุณมาทำอย่างนี้ก่อนมาที่ตัวเนี้ย แล้วก็คลิกขวานะมาที่ตัว หน้าปกเกมเนี่ยคลิกขวาเสร็จแล้วให้คุณมาที่จัดการใหม่นะครับคุณอย่าเพิ่งเปิดเกมก่อนให้คุณมาเนี่ยตรวจสอบยืนยันไฟล์ก่อนเหมือนกับซ่อมแซมไฟล์นะครับ อ่าคุณเห็นไหมเขาจะตรวจสอบก่อน แล้วให้คุณลองเปิดเกมดูนะครับถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับเซฟทั้งหมดคุณก็จะเริ่มต้นจากจุดที่คุณเคยเล่นเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเหมือนกับที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะผมยังไม่ได้ลองนะไอ้พวกเกมเดี๋ยววันหลังผมจะลองกับตัวนี้เกม Midnight Ghost Hunt แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำอีกคลิปแล้วกันว่า ไอ้เกมที่มันไม่มี cloud save เนี่ยพอลบไปแล้ว กลับมามันจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกับทุกเกมไหมนะแต่มันบอกนี่ว่ามันไม่มี cloud save เนี่ยมันไม่มี cloud แล้วตัวนี้มี cloud save นี่เห็นไหมนี่การบันทึกบน cloud นะครับ ยังไงคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ